สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับห้องเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 5 นะคะ วันนี้เราจะมาทำการ ศึกษาบทเรียนเรื่องพลังงานเสียงนะคะ ก็คือเสียงดังเสียงค่อยเกิดได้อย่างไรนะคะ เราจะมาดูกิจกรรมวันนี้กันนะคะ ส่วนกิจกรรมวันนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้นักเรียนสามารถทดลองสืบค้นข้อมูลและอธิบายการเกิดเสียงดังเสียงค่อยได้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถทดลองสืบค้นข้อมูลแล้วก็อธิบายการเกิดเสียงดังเสียงค่อยได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเสียงดังเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เสียงค่อยเกิดได้ยังไงนะคะ เริ่มจากความดังของเสียงนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยคืออะไรก่อนนะคะ ความดังของเสียงนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยคือ ระดับความเข้มเสียงนะคะ ระดับความเข้มเสียง ซึ่งวัดได้จากพลังงานที่ถูก ส่งผ่านตัวกลางในบริเวณพื้นที่หนึ่งๆนะคะ คือพลังงานที่ ถูกส่งผ่านตัวกลางในบริเวณพื้นที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนลองสังเกตตัวเองเลยนะคะ วันนี้ถ้านักเรียนพูดเบาๆกระซิบกระซิบ ต้องใช้แรงมากไหมคะ ในขณะที่เรากระซิบนะคะ ใช้แรงในการพูดเยอะไหม แต่ตรงข้ามเลยตะโกนเสียงดังๆ อันนี้ต้องใช้แรงเยอะกว่าไหม ระหว่างกระซิบกับตะโกนอันไหนใช้แรงมากกว่ากันนะคะ คำตอบก็คือถ้าเราจะต้องตะโกนเราจะต้องใช้แรงมากกว่ากระซิบนะคะ อันนี้แล้วอันไหนได้เสียงดังกว่ากันล่ะ ก็คือเสียงที่ตะโกนใช่ไหมคะ จะดังกว่าเสียงกระซิบ ฉะนั้นอันไหนที่ออกแรงมาก มีพลังงานมาก ก็จะให้เสียงที่ดังกว่า ส่วนอันไหนที่ออกแรงน้อย มีพลังงานน้อย เสียงก็จะเบากว่านะคะ ซึ่งความดังของเสียงเนี่ยเราก็มีหน่วยวัดเช่นกันนะคะ กับความถี่เมื่อกี้เลย แต่ความดังของเสียงเราวัดได้หน่วยเป็นเดซิเบลนะคะ ความดังของเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะคะ ซึ่ง พลังงานมีผลต่อการเกิดเสียงอย่างไรนะคะ พลังงานมากเมื่อกี้บอกแล้วนะคะ พอพลังงานมากแหล่งกำเนิดเสียงก็จะสั่นแรงพอแหล่งกำเนิดเสียงสั่นแรงเสียงที่ได้ยินก็จะเป็นเสียงดัง แต่ถ้าพลังงานของแหล่งกำเนิดเสียงนั้นมีน้อย แหล่งกำเนิดเสียงก็จะสั่นเบาๆพอแหล่งกำเนิดเสียงสั่นเบาเสียงที่จะได้ยินก็จะเป็นเสียงค่อยๆหรือเสียงเบาๆนั่นเองนะคะ เหมือนกรณีเราตะโกนกับเรากระซิบนั่นแหละนะคะ ต่างกันนะคะ เสียงสูงเสียงต่ำเกิดได้เพราะความถี่ของเสียง แต่เสียงดังเสียงค่อยเกิดได้จากพลังงานหรือแรงที่ใช้ในการออกเสียงนั่นเองนะคะ แตกต่างกันนะคะ พลังงานมากเสียงดัง พลังงานน้อยเสียงเบานะคะ เรามาดูการทดลองเรื่อง ความเสียงดังเสียงค่อยกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ดูไปพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมนะคะ เพื่อทดสอบว่าเสียงดังเสียงค่อยเกิดได้อย่างไรนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมวันนี้เพื่อทดสอบว่าเสียงดังเสียงค่อยเกิดได้อย่างไรนะคะ วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆ หาได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเด็กๆที่บ้านมีอุปกรณ์เหล่านี้เตรียมแล้วนำมาทำพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ ท่อ PVC หรือที่บ้านถ้ามีกระบอกไม้ไผ่ก็ใช้กระบอกไม้ไผ่ได้นะคะ ที่เป็นปลายเปิด2ด้านนะคะ แผ่นยางนะคะ อันนี้คุณครูใช้ลูกโป่งตัดออกนะคะ เทียนไขนะคะ แล้วก็ไม้ขีดไฟนะคะ วิธีทำนะคะ วันนี้เราจะทดสอบวิธีทำอันดับแรกเลยนะคะ เอาแผ่นยางครอบไปที่ท่อทรงกระบอกของเรานะคะ แล้วเราก็จะออกแรงดึง เราจะออกแรงดึงนะคะ โดยรอบแรกออกแรงดึงนิดเดียว สังเกตนะคะ ถ้าเราออกแรงดึงน้อยๆนะคะ แผ่นยางก็จะยืดออกมานิดเดียวใช่ไหมคะ แล้วเราก็ จะปล่อย อย่างรวดเร็ว ปล่อยมืออย่างรวดเร็ว แล้วเราจะดูว่า เกิดอะไรขึ้นกับแผ่นยางบ้างนะคะ โดยการปล่อยนะคะ เราจะปล่อยให้ห่างจากเปลวเทียนนะคะ โดยมีเปลวเทียนเป็นตัวกำหนดนะคะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ รอบแรกนะคะ คุณครูจะดึงแผ่นยางออกนิดเดียวนะคะ รอบแรก มีเสียงดังเกิดขึ้น แล้วเปลวเทียนก็ขยับไหวด้วยใช่ไหมคะ ดูใหม่อีกครั้งนึงก็ได้นะคะ รอบแรก ออกแรงดึงนิดเดียวนะคะ มีเสียงดังเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เปลวเทียนก็ไหว รอบที่2คุณครูออกแรงดึงมากกว่าเดิมนะคะ สังเกตได้ว่าแผ่นยางยืดยาวมากกว่าเดิมนะคะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เสียงดังมากกว่าเดิม แล้วเปลวเทียนเป็นยังไงคะ เปลวเทียนดับนะคะ อันนี้การที่คุณครูออกแรงเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับวัสดุนะคะ วัสดุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงวันนี้คือแผ่นยางของเราใช่ไหมคะ การที่คุณครูดึงเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับเขา รอบแรกดึงออกนิดเดียว มีพลังงานน้อยๆ ปรากฏว่าเสียงก็ไม่ค่อยดัง แล้วเปลวไฟก็แค่ไหว แต่รอบ2ดึงออกเยอะๆ ใช้พลังงานเยอะนะคะ เสียงมีพลังงานมากนะคะ เสียงก็ดังมากกว่าเดิม แล้วก็เปลวเทียนก็ดับนะคะ ฉะนั้นเสียงดังเสียงค่อย ขึ้นอยู่กับพลังงานของเสียงนะคะ ถ้าเสียงมีพลังงานมาก เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงดัง ถ้าเสียงมีพลังงานน้อย เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงค่อยหรือเสียงเบานั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ไปตอบใบกิจกรรมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จากกิจกรรมที่เราชมคลิปวิดีโอเมื่อกี้ เราจะเห็นไว้ว่าเสียงดังเสียงค่อยเกิดจากพลังงานที่เราใช้ในการออกแรงที่กระทำต่อแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ ฉะนั้นจากกิจกรรมจากคลิปกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ ขอให้นักเรียนบันทึกผลกิจกรรมที่ 14 นะคะ เสียงดังเสียงค่อย โดยให้นักเรียนบันทึกผลกิจกรรมว่าเสียงดังเสียงค่อยเกิดได้อย่างไรนะคะ แล้วก็สรุปผลการทดลองให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเสียงดังเสียงค่อยนั้นเกิดได้อย่างไรนะคะ จากกิจกรรมที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าเสียงดังเสียงค่อยเกิดได้เพราะ พลังงานที่เราให้กับแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้มีแค่ปัจจัยด้านพลังงานเท่านั้นที่ทำให้เกิดเสียงดังเสียงค่อยแตกต่างกันนะคะ นอกจากพลังงานของแหล่งกำเนิดเสียงแล้ว ระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงกับผู้ฟังนะคะ ก็มีผลต่อ เสียงดังเสียงค่อยที่ได้ยิน โดยหากผู้ฟังอยู่ใกล้ วัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียง เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงดัง แต่เมื่อผู้ฟังอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียง เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นเสียงเบาหรือเสียงค่อยนะคะ ฉะนั้นปัจจัยที่มีผลต่อเสียงดังเสียงค่อยมีทั้งหมด 2 ปัจจัย คือพลังงานที่ให้กับแหล่งกำเนิดเสียงและระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงกับผู้ฟังนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าเสียงดังเสียงค่อยมีหน่วยวัดเป็นเดซิเบลใช่ไหมคะ ฉะนั้นเสียงดังสุดดังต่ำสุดที่คนเราจะได้ยินคือมีค่าเท่ากับ0เดซิเบลนะคะ แล้วก็ถ้าเสียงพูดคุยกันปกติของคนเราก็จะมีค่าอยู่ประมาณ 60-70 เดซิเบลนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงดังเกินกว่า 85 เดซิเบล เราจะเริ่มรู้สึกรำคาญ ซึ่งเมื่อเราเริ่มรู้สึกรำคาญ เราจะเรียกเหตุการณ์นั้นว่าเกิดมลภาวะทางเสียงนะคะ แล้วเสียงสูงสุดที่คนเราได้ยินโดยที่ ไม่ได้รับอันตรายมากนะคะ ก็คือ 120 เดซิเบลนะคะ แต่ถ้าเสียงดังมากกว่านี้ หูของเราจะได้รับอันตรายนะคะ เราจะต้อง ป้องกันและดูแลหูของเราเพื่อให้สามารถใช้งานได้นานๆนะคะ โดย ความดังของแต่ละกิจกรรมก็จะมีเสียงดังที่แตกต่างกันนะคะ ความดังต่ำสุดที่หูคนเราได้ยินก็คือ0เดซิเบลนะคะ ลมหายใจเสียงหายใจก็ประมาณ10เดซิเบล เสียงกระซิบก็ประมาณ20เดซิเบลนะคะ3-30เดซิเบลนะคะ แล้วก็เสียง120เดซิเบลก็คือเสียง ไซเรนของรถ ตำรวจรถพยาบาลนะคะ แต่ถ้าเป็นเสียงเครื่องบินจรวดหรือยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งการจุดพลุไฟนะคะ อันนี้ถ้าเราอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงมากๆ เราหูของเราจะเป็นอันตรายได้นะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่าเราต้องป้องกันตัวยังไงเพื่อไม่ให้หูของเราได้รับอันตรายจากเสียงที่ดังมากนี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ